ม่วนมันยาวเด้ออย่าเปลี่ยนใจจมหมด ดูเลย กิจการ
สาธุ
เออวันนี้ก็เปลี่ยนวันเกิดของ
อ่ะคุณแม่
อ่าจ้าจ้า วันนี้ก็เป็นวันเกิดของลูกดาอะไรทำที่อยู่กินได้ตายแต่เดี๋ยวนี้แม่ได้ขอพรให้เด้อ นะเออแต่เดี๋ยวนี้ก็ขอให้ทำการทำงานมีเรื่องรื่นทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นให้อยู่ดีมีสุขโรคภัยไข้เจ็บหรือนี้ขอให้ทำการทำงานทุกสิ่งใดมีแม่ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างโรคภัยไข้เจ็บหรือนี้อยู่กับลูกกับเต้า อยู่กับพ่อกับแม่นี่ดีดีตลอดไปเด้อลินายก็กินทำร่ำทำรวย ทุกสิ่งใดไม่มากปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพระเป็นเจ้าคุ้มครองเด้อ
สาธุ โอ้ ลูกกับแม่ โอ้ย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  สาธุ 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 เออ โอเคอ่ะกอดกันหน่อย กอดกันหน่อย แม่ลูกกอดกันหน่อย โอ
เออ้วันนี้เป็นวันเกิดเด้
ลูกน้อย
อ
ลูกน้อยกอดแม่
สบาย คนเด้อ
ในวันเกิด
ราบรื่นอยู่ดี
นะ โอ้
ตลอดไป
กอดยายไข่ วันเกิด ขอให้อุ๊ดสุขภาพแข็งแรงนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ โชคดีมีชัยรวยรวยรวยพรุ่งนี้ขอให้รวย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 เฮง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 สาธุ